โอเค ระหว่างรอนะคะ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของปลาตะเพียนของหลวงพ่อเจริญนะคะ เหมาะมากกับคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายนะคะ หรือคนที่อาจจะเหมือนกับว่าต้องเป็นเซลล์ขายของหรือว่าอะไรก็ตามทั้งผ่านโลกออนไลน์ หรือว่าพบปะผู้ผู้คนนะคะ การที่เราได้มีโอกาสนะคะใช้ในเรื่องของพลังงานในเรื่องของหินนะคะ อย่างเช่นหินซิตริน หรือควบคู่กับปลาตะเพียนนะคะ จะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า power เกี่ยวกับเรื่องของความคิดความสำเร็จให้กับคนที่ได้สวมใส่ด้วย เข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน เย้ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะที่เพจชัยเฟมูนะคะ มาทักทายกัน แต่เสาร์นี้นะคะที่เพจเมมีเซนจะไม่ได้เจอกันนะคะ เพราะว่าพอดีเมย์ขออนุญาตขอตัวไปปฏิบัติธรรมนะคะ กลับก็ประมาณวันจันทร์นู่นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็คือวันพุธหน้าที่เพจชัยเฟมูเลย แล้วก็เสาร์ถัดไป แล้วก็เดี๋ยวจะมีรายการใหม่มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วย เดี๋ยวเอาให้แบบเคาะชัวร์ๆเต็มที่แน่ชัดก่อนนะคะ แต่รับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของหินซิตรินนะคะ ที่ขนานนามว่าเป็นหินเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จนี่ใส่เรารู้สึกสำเร็จขึ้นมาทันทีนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็หมายถึงในเรื่องของการที่เขาเรียกหินพลังงานส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของความสุข เมย์ชอบมากเลยนะคะ หินจะเป็นลักษณะสีเหลืองอำพันนะคะ แล้วก็มีความแบบว่าวาววับในตัวมากๆเลย ถ้าเราเห็นอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็เมย์รู้สึกว่าทุกครั้งที่เมย์ใส่หินซิตรินเนี่ย เมย์จะได้รับละติจูดพลังงานบวกที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์จิตใจนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะแคปหน้าจอไปอยากได้หินแบบนี้นะคะ หินซิตรินนะคะ ก็เข้าไปทักทายกันได้ ควบคู่กับปลาตะเพียนของชัยเฟมูนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเมตตานะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนเข้ามากันได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ มาดูย้อนหลังกันก็ได้นะคะ ปกติในณปัจจุบันนะคะ ก็จะมีหินหลากหลายมาก ตาคุณเมย์สีสวยอ๋อเปลี่ยนคอนแทคเลนส์ค่ะ ยังไม่ได้ถอดคอนแทคเลนส์เลย เอ่อเป็นคอนแทคเลนส์สายตาสีเทาแอบไปทำงานมานะคะ แล้วก็รีบมาหาทุกคนนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนคอนแทคเลนส์เลยนะคะ เป็นคอนแทคเลนส์สีเทานะคะ คอนแทคเลนส์สายตานะคะปาไปสามร้อยแล้วนะคะ สายตานะคะ ก็ตามอายุนะคะนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ สวยๆกันไปนะคะไปทำงานนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะหินซิตรินนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยใครที่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องพลังงานอำนาจเรื่องของหินนะคะเมย์บอกได้เลยว่าหินน่ะมันเหมือนกับว่าใช้เวลาการหล่อหลอมก่อตัวกันมาเป็นนับพันพันปีถ้าเกิดว่าถามว่าคุณได้พลังงานอย่างเงี้ยก็เหมือนพลังงานธรรมชาติถ้าคุณอยู่ในที่ที่อากาศโอโซนดีการหายใจของคุณก็ดีพลังงานของคุณก็ดีมันก็เหมือนกับว่าปอดคุณก็ได้หายใจอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเพราะฉะนั้นการที่เราได้อาศัยพลังงานของหินบางชนิดนะคะที่มีสรรพคุณเกี่ยวกับเรื่องของการดึงดูดพลังงานนั้นๆก็สามารถช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการปรับธาตุปรับพลังงานให้กับตัวเราหรือคนที่สวมใส่ได้เช่นกันค่ะสวัสดีทุกคนนะคะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะบอกแล้วว่าไหมทองเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองใช่ไหมซิตรินก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จค่ะทุกคนถ้าเห็นนะคะอยากให้เห็นใกล้ๆเออมันจะเงาแล้วก็สวยมากเลยนะคะอันนี้ไม่รู้กล้องชัดหรือเปล่านี่นะคะ นี่นะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะของการที่เกี่ยวกับหินของการเรียกเงินทองเรียกทรัพย์ได้เหมือนกันนะคะบางทีบางคนใส่ไหมไม่ได้มีคลื่นเยอะกันไปบางทีเมย์ใส่ไหมมากๆก็คือปวดหัวเมย์จะค่อนข้างถูกกับหินซิตรินนะคะใส่แล้วรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีพลังงาน attitude ในการขับเคลื่อนในความคิดในการเสนอไอเดียนะคะทำให้เราสามารถปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะรวมถึงเป็นลักษณะของไอเดียกระฉูดมีความจำที่แม่นยำมากขึ้นมันเหมือนแบบ ว้าวอะไอเดียเรานะคะรวมถึงในเรื่องของโชคลาภก็มีผลด้วยเหมือนกันสำหรับหินซิตรินอันนี้นะคะแล้วพอประกอบกับปลาตะเพียนของหลวงพ่อเจริญนะคะปลาตะเพียนของหลวงพ่อเจริญที่มีทั้งสีทองแล้วก็เป็นคล้ายๆสีแบบสีเทาลมควันนะคะสวัสดีค่ะก็จะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายนะคะแล้วก็บารมีอำนาจนะคะได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วช่วงนี้นะคะเห็นบอกว่าเฮ้ย เราไม่มีไอเดียเราไม่รู้จะทำยังไงอยากได้พลังงานดึงดูดดีๆเกี่ยวกับเรื่องของหินทำยังไงนอกจากไหมทองที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองแล้วหินซิตรินเนี่ยแหละค่ะที่จะดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองให้กับคุณได้เช่นกันแต่เป็นการดึงดูดทรัพย์สินเงินทองไม่พอก่อให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานที่เกี่ยวกับความคิดหรือว่าปัญญานะคะให้กับคนที่ได้สวมใส่ด้วยนะคะก่อให้เกิดกระบวนการการตัดสินใจที่แม่นยำเนี่ยใส่แล้วเป็นไงคะดูมี power ปั้ง <laughs> นะคะ ก่อให้เกิดความคิดความแม่นยำมากขึ้นในการตัดสินใจนะคะการดึงดูดในการตัดสินใจที่ไปในทางที่ถูกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครก็ตามนะคะที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับชัยเฟมูหินก็ต้องดูด้วยนะมันมีหินสังเคราะห์ที่ทำขึ้นมาเองด้วยแต่อันนี้เป็นหินแท้ ถ้าเกิดว่าใครคิดจะเหมือนกับว่าหาหินที่ดลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมั่นมั่นใจตัวเองซิตรินเนี่ยนะคะก็จะส่งเสริมด้วยนะคะนอกจากเรื่องของเงินทองจะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจความรู้สึกนึกคิดแล้วก็สีเหลืองอ่ะเวลาวันจันทร์สีเหลืองจะแทนความสดใสนะคะมันก็เป็นฟีลลิ่งแบบนั้นเหมือนกันสดใสแล้วก็มีพลังงานบวกที่ดีในการดึงดูดได้ด้วยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะการใช้หินซิตรินนะคะก็บอกได้เลยว่าอันเนี้ยสำหรับคนที่ต้องใช้ไอเดียสำหรับคนที่ต้องพูดต้องค้าขายต้องเป็นเซลล์ต้องเหมือนใช้คำพูดประกันหรือว่าอะไรทุกอย่างได้หมดนะคะหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ติดต่อค้าขายในโลกออนไลน์การใช้หินซิตรินก็สามารถช่วยส่งเสริมได้ประกอบกับปลาตะเพียนของหลวงพ่อเจริญที่ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายพุทธคุณโดยตรงทั้งหมดเลยนะคะก็สามารถใช้คู่กับหินซิตรินได้นะคะเอาไปใช้สวมใส่ได้สำหรับเมย์นะบางทีนะวันไหนเหนื่อยๆมากๆนะคะหินอย่างเงี้ยพอเวลาอยู่ในมือเราอ่ะมันเป็นพลังงานค่ะเนี่ยจับแป๊บนึงปุ๊บมีอุณหภูมิอุ่นขึ้นมาพออุ่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ นั่งคิดเครียดอยู่ทำงานไปด้วยอะไรไปด้วยสวดมนต์นับหินอ่ามันกลายเป็นก่อเกิดพลังงานที่ดีให้กับคนที่ถืออีกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้เมย์บอกได้เลยว่าได้ด้วยนะคะมีพี่คนหนึ่งที่ใช้หินแล้วเหมือนกับว่าเขาเชื่อในเรื่องของโชคลาภการถูกหวยใครเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหวยบ้างแต่ต้องเป็นคนที่มาทางด้านนี้โดยตรงนะคะการใช้หินส่งเสริมก็จะเหมือนกับว่าทำให้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อส่งเสริมพลังงานนะคะพลังงานดึงดูดลัติจูดที่ดีต้องเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความเขาเรียกว่าอะไรคะบางคนเล่นหวยแล้วขึ้นอ่ะไม่ใช่แบบร้อยวันพันปีเล่นไม่ขึ้นเลยอะไรแบบเนี้ยก็สามารถใช้ซิตรินได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมย์ขอให้ไปนำในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของวาจาสวัสดีค่ะในเรื่องของการที่ดึงดูดนะคะสิ่งดีๆพลังงานดีๆความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตมากกว่าแล้วพอใส่อ่ะแบบ จริงๆแค่เราสัมผัสอะค่ะจริงๆอยากให้ทุกคนสัมผัสมากๆเลยพอแค่เราสัมผัสอะค่ะมันกลายเป็นว่าสักแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะลัติจูดจูจูนในคลื่นสมองของเมย์มีมีการเปลี่ยนไปเมย์เป็นคนที่ค่อนข้างไวต่อพลังงานพอสมควรนะคะแล้วบางคนเมย์เชื่อว่าเป็นเหมือนกันพอเข้าในสถานที่นั้นที่นี้อาจจะมีอาการมึนหัวปวดหัวหรืออะไรที่ไม่ถูกอันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราได้ใช้หินในการใส่หรืออเมทริสนะคะคล้ายๆกันก็จะลดสภาวะความปวดหัวพลังงานที่แบบไม่ดีไม่ดีผ่านไปได้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเน้นเรื่องงานได้ไหมคะเน้นเน้นเรื่องงานได้เลยเพราะมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการต่อยอดนะคะคุณนอตตี้เรื่องไอเดียเรื่องการคิดการสร้างสรรค์บางทีเราเจอความคิดแบบตันๆแบบอึดอัดหุยคิดช่วงนี้คิดไม่ออกหงุดหงิดมีภาวะแบบไม่ค่อยโอเคเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะการใช้ตรงนี้ค่ะแต่ใส่นะใส่แล้วก็คือใส่ติดตัวหรืออะไรเงี้ยก็จะช่วยส่งเสริมมันจะเป็นลักษณะคือ ตาเปล่าเราอาจจะมองไม่เห็น แต่ให้นึกภาพเวลาเราไปตรวจเช็คออร่าค่ะ มันก็จะเป็นคลื่นสีคลื่นแสงของหินนั้นๆ ถ้าเกิดว่าเป็นหินที่แท้จริงนะคะ ซึ่งถามว่าเราไม่มีเครื่องตรวจออร่า หมายความว่าคนทั่วไปไม่มีเครื่องตรวจออร่าติดบ้าน แต่คุณไม่ต้องห่วงเพราะว่าอะไรชัยเฟมูมีใบรับประกัน มีที่มาที่ไปชัดเจนว่าเอามาจากไหนเป็นหินแท้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ลองเอาไปใส่ มันก็เป็นเหมือนกับการปล่อยกระแสคลื่นพลังงานระดับหนึ่งนะคะ ทุกชิ้นทุกอย่างของมีพลังงานในตัวหมด เพราะฉะนั้นขอให้เป็นพลังงานที่ดีแล้วอย่าเป็นอาคมที่มันทำร้ายตัวเอง อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเน้นอาคมที่ทำร้ายตัวเองมากๆเกินไป มันเหมือนกับว่าคุณขอผี วันหนึ่งขอได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เลี้ยงดูเขาไม่ให้เขา มันก็กลายเป็นย้อนกลับเข้าหาตัวเรา เราก็ต้องโอ้โหกลายเป็นเหนื่อยเจอวิบากกรรมเยอะแยะไปหมดนะคะสำหรับในเรื่องของการขอผี ซึ่งมันก็เป็นความเชื่อนะคะ แล้วสุดท้ายแล้ว ในความเชื่อของแต่โบราณโบราณนะคะ การที่เราขอผีขอจิตวิญญาณมันก็จะกลับมากัดกินคนที่ขอหรือคนที่รับสืบทอดต่อมา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ถ้ามันเป็นเรื่องของพลังงานธรรมชาติก็เหมือนกับเราหายใจ เราใช้อากาศ เราใช้คลื่นของแสงอาทิตย์ เราใช้คลื่นของมวลรวมของดินน้ำลมไฟ มันก็จะใช้ได้ง่าย แล้วสมดุลกับธรรมชาติของความเป็นคนเป็นมนุษย์มากกว่าการที่เราจะไปขอในเรื่องของจิตวิญญาณ หรือขอผีนะคะ บางทีเราไปขอมากๆขอมากๆเกิดความโลภ พอเกิดความโลภให้เขาไม่เพียงพอกับที่เขาให้เราสุดท้ายเป็นไงคะมันจะกลายเป็นพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ เพราะฉะนั้นในความเชื่อส่วนตัวนะคะสำหรับเมย์เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการขอผีขอแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าเป็นดวงจิตวิญญาณเมย์จะไม่ค่อยนะคะ แต่อันเนี้ยเราไม่ต้องขอมันเป็นลักษณะเหมือนเราหายใจแล้วเราได้รับโอกาส อากาศที่ดีเข้าไปในปอดนะคะ มันก็จะเชื่อมโยงพลังงานที่ดีให้กับเรานะคะ มันไม่ใช่การขอ แต่มันเป็นการอาศัยพลังงานที่ดีให้กับตัวเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าต้องแยกให้ออกระหว่างพลังงานที่เกิดจากการขอผีขอจิตวิญญาณ หรือพลังงานที่เกิดจากการได้รับจากกระแสฮวงจุ้ย กระแสที่ดิน หรือว่ากระแสของธรรมชาติ หรือวัตถุที่มาจากธรรมชาติจะแตกต่างกันจากการขอพลังงานจากดวงจิตวิญญาณต่างๆ ดวงจิตวิญญาณต่างๆ เช่นอะไรบ้างอ่ะใครยกตัวอย่างสมมุติมาลองลองถามมาได้นะ เดี๋ยวจะตอบให้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเมย์นึกได้บางทีอะค่ะ จะมีคนที่เขาไหว้ขอโทษแล้วกันนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างสัมภเวสีหน้าบ้านเพื่อขอผี ขอให้ผีช่วยดลบันดาลจิตช่วยเอาพลังงานที่ดีมาให้ คือเขายังเป็นสัมสัมภเวสีเลยอะค่ะ เขายังไม่สามารถที่จะ ไปผุดไปเกิดได้เลยเขาให้พลังงานคุณณช่วงขณะหนึ่งได้แต่คุณอย่าลืมเขาก็ไม่ได้มีพลังงานมากเพียงพอพอเวลาเขาให้คุณได้ด้วยบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์กันนั่นแหละแต่สุดท้ายพอเขาได้เสร็จปุ๊บเขาก็ต้องคุณได้เสร็จปุ๊บคุณก็ต้องให้เขาคืนเหมือนกันถ้าคุณปล่อยปละละเลยให้เขาคืนไม่เพียงพอเหมือนบางคนยกครูยกผียกอะไรแบบนี้เขาก็จะกัดกินร่างกายเราทางจิตวิญญาณทางสุขภาพมันอาจจะมาโดยรูปแบบอื่นๆที่แทรกอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้สำหรับส่วนตัวเมย์นะเมย์จะไม่ไม่แนะนำในเรื่องของการขอผีขออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าจะขอเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยพลังงานธรรมชาติไม่ใช่ขอเหมือนกับใส่ใช้พลังงานธรรมชาตินะคะควรใส่หินข้างซ้ายหรือข้างขวาดีกว่ากันโดยปกติแล้วนะคะตามหลักของในเรื่องของเขาเรียกว่าโงเ่เฮงหรือฮวงจุ้ยนะคะถ้าเป็นด้านซ้ายถ้าเป็นด้านซ้ายจะเป็นฝั่งมังกรฝั่งผู้ชายอ่าถ้าเป็นด้านขวาจะเป็นฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งเสือฝั่งผู้หญิงนะคะจริงๆในฮวงจุ้ยของร่างกายนะคะเราก็สามารถที่ถ้าเป็นผู้หญิงควรจะใส่ฝั่งนี้นะคะมันเป็นคลื่นหยินหยางนะคะผู้ชายก็จะใส่ฝั่งซ้ายนะคะแต่บางคนบอกว่าบางทีเขียนหนังสือไม่ถนัดถ้าจะต้องใส่หินเนี่ยควรจะต้องทำยังไงเมย์บอกได้เลยค่ะว่าถ้าเอาจริงแล้วนะพลังงานอ่ะมันเป็นไม่ว่าจะมวลสารข้างไหนก็ตามมันเป็นพลังงานที่อยู่ในหินคุณสามารถรับได้อยู่แล้วนะคะแต่ก็อย่างที่บอกว่าในเรื่องของหยินหยางอ่ะบางทีด้านนี้นะคะใส่ด้านนี้มันเป็นลักษณะของหยินหยางทางด้านของฝั่งผู้หญิงนะคะด้านนี้เป็นหยินหยางของทางด้านของฝั่งผู้ชายด้านซ้ายนะคะมันก็เป็นในเรื่องของความเชื่อแต่สำหรับพี่เมย์ก็เหมือนกับว่าเราหายใจเอาอากาศเข้าไปอะค่ะเอาพลังงานที่ดีเข้าไปไม่ว่าจะอยู่ด้านไหนมันก็คือการรับพลังงานที่ดีเข้าไปสำหรับพี่เมย์เมย์เชื่อแบบนี้มากกว่านะคะเพราะฉะนั้นใครที่ได้หินไปนะคะก็ใส่ในข้างที่เวลาคือหลีกเลี่ยงอะค่ะบางทีใส่ของศักดิ์สิทธิ์ของมงคลเดี๋ยวต้องไปล้างมือ ต้องไปแบบเออเหมือนกับว่าลอดใต้ราวผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพยายามหลีกเลี่ยงนะคะพยายามเหมือนกับว่าเออเหมือนกับให้มือนั้นน่ะเป็นมือที่เราอาจจะไม่ได้ใช้ทำธุระส่วนตัวเยอะเกินไปนะคะบางทีเรามันจะมานั่งถอดตลอดเวลาก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เลือกในสิ่งที่ถนัดละกันนะคะแนะนำแบบนี้จะได้ไม่ตึงกันเกินไปแล้วก็ขอให้รู้ว่ามันก็เหมือนกับอากาศที่เราหายใจเข้าไปถ้าเกิดว่าเหตุผลของเขาคือการให้พลังงานที่ดีกับคนที่สวมใส่เพราะฉะนั้นสวมใส่แล้วก็ต้องเข้าใจวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเวลาสวมใส่อ่ะมันก็เหมือนกับเราต้องรู้ความหมายด้วยว่าหุยอ๋อสวมใส่หินอันนี้เพื่อเป็นการดึงดูดปรับจูนในเรื่องพลังงานด้านปัญญาถ้าเรายิ่งทราบความหมายมันเหมือนเราสวดมนต์แล้วเราทราบความหมายอะค่ะทุกคนพอเราเห็นบทสวดมนต์นี้ปุ๊บเราจะระลึกขึ้นมาทันทีว่าอ๋อใส่หินนี้ มันให้พลังงานด้านนี้นะมันจะทำงานพร้อมต้องกันหมดสวดมนต์บทนี้แผ่เมตตาเป็นการแผ่เมตตาให้คนให้ทูตผีวิญญาณนะแผ่เมตตาให้เป็นสุขสัพเพสัตตาแปลว่าการแผ่เมตตานะอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจกับผู้ที่ใช้บทสวดมนต์หรือผู้ที่สวมใส่นะคะรวมถึงปลาตะเพียนพอเรายิ่งรู้แล้วนะคะว่าใส่ปลาตะเพียนไปแล้วเนี่ยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายนะคะก็อย่างที่บอกว่าเวลาเราจะไปค้าขายอะไรจิตเราจะยิ่งโฟกัสมุ่งมั่นวันนี้ฉันจะไปขายของกับลูกค้าฉันใส่ปลาตะเพียนไปเลยอะไรแบบเนี้ยเราก็จะยิ่งมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจประกอบกับวัตถุเขาเรียกว่าอะไรคะความเป็นมงคลพลังงานนั้นนะพอมันเหมือนการปรับจูนมาคลื่นเดียวกันมันจะยิ่งทำให้สำลิดผลประกอบกับความสามารถของคุณด้วยไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยใส่อย่างเดียวแล้วฉันไม่ทำทุกอย่างจะเข้ามาไม่ใช่นะคะมันเหมือนทุกอย่างหันคลื่นปรับจูนมาตรงกันแล้วมันจะทำให้เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าใช้หินนั้นหรือวัตถุมงคลนั้นนะคะได้ถูกที่ถูกวัตถุประสงค์นะคะแล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จบวกกับความสามารถเราได้ด้วยถ้าหินแตกระหว่าง อะไรอะคะระหว่างตอนจะเป็นอ๋อโอเคถ้าหินแตกจริงๆหินแตกไม่ควรเก็บไว้นะคะบางทีหินแตกอาจจะหมายถึงการที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะรับของไม่ดีแทนเราไปแล้วรับสิ่งที่ไม่ดีแทนเราไปแล้วหินหรือหยกที่แตกอะค่ะบางทีถ้าเราสวมใส่แล้วแตกบางทีมันอาจจะรับแรงปะทะอะไรที่มันเป็นพลังงานไม่ดีแล้วรับแทนเรามันก็เลยแตกขาดเป็นเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้ซึ่งพี่เมย์ก็เคยเจอหลายครั้งนะคะที่แบบใส่หินอยู่ดีๆปุ๊บเดินเดินอยู่ดีๆไปในที่หนึ่งโรงแรมลาวตอนนั้นไปทำงานที่ลาวใส่แบบหินก็แน่นๆอยู่ดีๆอยู่ๆแค่เข้าห้องห้องพักห้องนี้ค่ะแล้วเราก็รู้สึกแปลกๆเท่านั้นล่ะค่ะหินแตกออกมาร่วงกระจายขาดปรึมอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึก confirm ความรู้สึกตัวเองชัดเจนว่าเฮ้ย ที่นี่ต้องมีอะไร เหมือนที่เรารู้สึกแน่นอนแล้วก็รับแรงปะทะนะคะเราก็จะได้วางตัวให้ถูกซื้อที่ซื้อทางซื้อที่ซื้อทางอย่างเช่นถ้าไปโรงแรมไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยโยนเหรียญสิบไว้ใต้เตียงหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเป็นการซื้อที่ซื้อทางให้เรานอนหลับให้เราไม่ต้องมากลัวแล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนนะคะทำสมาธิก่อนนอนนะคะเพื่อให้จิตใจเรามั่นคงเข้มแข็งอะไรไม่ดีจะได้ไม่มากวนเรานะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผี เพราะว่าอะไรพลังงานที่ดีมันจะทำให้สามารถมีอิทธิพลในการต่อต้านและระมัดระวังสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาก้ำกายตัวเราได้แต่ถ้าเราเป็นคนขี้กลัวเราก็เหมือนเป็นการเปิดรับอุ้ยกลัวจังเลยเหมือนโดนแกล้งอะค่ะถ้าเราเจอผีที่ขี้แกล้งขี้กลัวแล้วเราไปกลัวเขาก็จะยิ่งแกล้งเราก็จะยิ่งทำให้เราเหมือนกับว่าต้องการให้รับรู้ว่าเขามีอิทธิพลต่อเรานะคะเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการรับอิทธิพลของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นผีหรือดวงจิตวิญญาณอะไรใดๆก็ตามเขาก็ยังอยากเกิดเป็นมนุษย์นะคะเพื่อที่จะมีโอกาสได้ต่อยอดต่อกุศลนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเราทำตัวข่มวิญญาณข่มผีข่มดวงจิตนะคะ มันก็เหมือนกับโลกใบนี้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรหรือว่าอะไรก็ตามก็คือเป็นสิ่งที่มีชีวิตสิ่งที่มีจิตวิญญาณเราก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ไม่เบียดเบียนกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะอย่าไปคิดว่าฉันเหนือเธอเธออยู่เหนือฉันแต่เมย์แค่กำลังจะบอกว่าดวงจิตวิญญาณเขายังอยากเกิดเป็นคนเลยเพราะฉะนั้นการเป็นคนเนี่ยแหละค่ะมีอำนาจมีโอกาสได้ปฏิบัติได้เรียนรู้กับร่างกายได้เรียนรู้โดยใช้สติปัญญาใช้ร่างกายในการเป็นครูในการสอนเราทุกอย่างได้เพราะฉะนั้นสติปัญญาของเราก็เอามาสอนในเรื่องของความเข้าใจการตัดทุกข์แล้วก็รวมถึงสติปัญญาของเราก็เอามาเข้าใจในเรื่องของการทำมาหากินแล้วรวมถึงจักรวาลใบนี้ก็ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ได้ถูกทางทั้งในเรื่องของพลังงานเรื่องของสติสัมปชัญญะสติปัญญาที่เอามาผนวกกันแล้วก็เรื่องของศีลการไม่เบียดเบียนใครมันก็จะทำให้ชีวิตของเราสามารถอยู่ได้โดยไม่ติดสุขเกินไปไม่ทุกข์เกินไปแล้วก็อยู่รอดพ้นจากอุปสรรคภัยอันตรายทั้งหลายได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าสำหรับเมย์นะเมย์แนะนำเลยซิทรินนะคะสีเหลืองสดใสดึงดูดพลังงานส่งเสริมในเรื่องไอเดียความคิดสติปัญญานะคะเหมาะมากนะคะยิ่งเป็นกับปลาตะเพียนด้วยแล้วนะคะยิ่งส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายได้ดีรวมถึงถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับหินซิทรินนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีคนที่เป็นโรคเครียดเป็นโรคใช้ความคิดเยอะๆเออหินอันนี้ก็สามารถช่วยบำบัดนะคะเกี่ยวกับเรื่องพลังงานความเครียดความกดดันความแบบเขาเรียกว่าอื่นๆมัวหมองในความคิดความรู้สึกได้ดีมากสำหรับหินซิทรินซึ่งเมย์ลองใช้แล้วมันมันมันมี feeling นั้นจริงๆนะคะรวมถึงถ้าเกิดว่าในหลังจากที่เขาวิจัยกันมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานหินหินซิทรินสามารถช่วยเกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยซึ่งถ้าเราคิดเป็นวิทยาศาสตร์มันเหมือนกับว่าพอเราไม่เครียดระบบย่อยทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแต่ถ้าเราไปตึงเครียดระบบย่อยก็แย่กรดไหลย้อนก็มาทุกอย่างก็มามันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของสุขภาพยังไงก็ถือว่าอันนี้นะคะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการลดความเครียดการลดภาวะโรคซึมเศร้าการเป็นพลังงานดึงดูดแบบนี้ได้ดีมากๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดมันก็ต้องขึ้นอยู่กับวิธีความคิดและการปฏิบัติของคุณเองด้วยสวัสดีค่ะคุณปิยะมาพรสวัสดีค่ะนะคะเข้ามาแล้วนะคะถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันฝากไปดูย้อนหลังด้วยก็ได้นะคะที่เพจชัยเฟมูหรือ YouTube เมมีเซนนะคะก็เข้าไปตามกันได้เมย์ก็จะเอาจากตรงเนี้ยแคปไปลงไว้ให้นะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า เกี่ยวกับการดึงดูดหินซิทรินนะคะจะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการดึงดูดได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากทุกคนกันนะคะแล้วก็ใส่คู่กับปลาตะเพียนนะคะเหมาะมากเกี่ยวกับเรื่องของการทำการค้าขายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ การเขาเรียกว่าอะไรคะการโต้ตอบว่องไวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่ไปลอยๆไม่ทันลูกค้าจะตอบจะอะไรเออขอคิดก่อนนะคะอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งตัดโอกาสในเรื่องของความเป็นลูกค้าของคุณไปได้เพราะฉะนั้นก็สำหรับวีคนี้นะคะทำความรู้จักกันกับหินซิตรีนนะคะสีเหลืองแบบนี้นะคะมองดีๆไม่ใช่ไหมทองนะไหมทองมันจะต้องมีเส้นๆแต่นี่มันจะเป็นสีเหลืองใสๆนะคะแล้วก็ช่วยบำบัดเกี่ยวกับเรื่องความเครียดโรคซึมเศร้านะคะแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องปัญญาดึงดูดทรัพย์สินเรื่องเงินทองได้ด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เมย์พยายามบอกทุกครั้งว่าในเรื่องของพลังงานธรรมชาติมันไม่ใช่ทั้งหมดมันต้องขึ้นอยู่กับวิธีการปฏิบัติของตัวเองการตั้งใจทำงานวิธีความคิดด้วยนะคะมันถึงจะส่งเสริมซึ่งกันและกันบ้านหลังนึงอะค่ะถ้าคุณมีสี่เสาหลักที่มันครบนะคะมันก็จะยิ่งส่งเสริมให้บ้านหลังนั้นมีความแข็งแรงน่าอยู่นะคะแต่ถ้ามีสี่เสาหลักไม่ครบนะคะมันก็ไม่แข็งแรงโอนเอ็นนะคะทำอะไรมันก็ได้ครึ่งครึ่งกลางๆเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เรารู้ในเรื่องของสรรพคุณของเขาแล้วเรานำมาใช้ได้มันก็จะส่งเสริมได้ Tiger ก็มีเดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปจะเป็น Tiger Eye นะคะอันนี้อันนี้ก็เอามาเหมือนกันนะคะ Tiger Eye Tiger Eye ก็มีนะคะป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ด้วยนะคะเดี๋ยวก่อน ดูก่อนนะคะ Tiger Eye เราก็มีเหมือนกันนะคะนี่ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดกันต่อไปในอาทิตย์หน้านะคะป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ด้วยแล้วก็เป็นลักษณะของการเหมือนกับว่าดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองโชคลาภการเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะให้ดูใกล้ๆเลย Tiger Eye นะคะอาทิตย์หน้าเราจะมาพูดเรื่องนี้กันเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะใครที่ไม่เคยรู้จักซิตรินนะคะก็สามารถมาสอบถามได้ที่ชัยเฟมูนะคะของแท้แน่นอนรวมถึงนะคะปลาตะเพียนนะคะของหลวงพ่อเจริญนะคะเเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการค้าขายนะคะสติปัญญานะคะคำพูดความเมตตานะคะก็สามารถส่งเสริมได้นะคะโชคลาภเงินทองนะคะช่วงวิกฤตแบบนี้อะไรที่เป็นที่พึ่งทางใจที่ดีได้ก็เลือกได้จากชัยเฟมูแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็ดีใจที่กลับมาเจอทุกคนนะคะอย่างที่บอกนะคะสำหรับ MaymeZense นะคะเสาร์นี้ไปปฏิบัติธรรมนะคะก็อนุโมทนาสาธุให้กับทุกคนด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันวันพุธหน้าเสาร์นี้ไม่ได้เจอที่เพจ MaymeZense นะคะเพราะว่าไปปฏิบัติธรรมบางที สามสี่ ทุ่มยังไม่เลิกยังไม่ได้เข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าทุกคนจะรอนะคะก็ขอไปปฏิบัติธรรมนิดนึงตั้งแต่วันศุกร์นะคะจนถึงวันจันทร์วันอังคารกลับมาเจอกันวันพุธนะคะแล้วก็จะมีสิ่งดีๆมามอบให้นะคะเพราะฉะนั้นก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนล่วงหน้าเลยวันพระใหญ่ด้วยมีโอกาสก็ไปทำบุญกันนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะทำอะไรก็ตามเมย์ยังคงเชื่อเสมอว่าดวงเป็นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตค่ะที่เหลือคุณสามารถเลือกกำหนดชีวิตคุณได้ด้วยตัวคุณเองแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีโปรเจกต์พิเศษรายการพิเศษมาเจอกันทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะวันนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะชัยเฟมูค่ะ